สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่จะพาคุณไปดูไอเดียใหม่ๆ ในการนำเสนอคอนโด ที่ออกแบบระบบการขายโดยบริษัท DEC Media ค่ะ เริ่มจาก Location Search ค่ะ ที่เขานะคะดีไซน์เป็นจอเหมาะกับโปรเจกต์ที่เน้น Location มาก ๆ ค่ะ โดยจะเป็นจอ Touch Screen นะคะขนาด 60 นิ้ว ฝังอยู่ในโต๊ะแบบนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งเรานะคะก็สามารถเลือกมุมมองต่างๆ ได้ค่ะ อย่างเช่นว่า ถ้าอยากจะรู้ว่าอนาคตนะคะประเทศไทยของเราเนี่ยมีส่วนต่อขยายการคมนาคมแบบไหนที่เชื่อมโยงกับโครงการ ก็สามารถคลิกดูได้เลยค่ะหรืออยากจะ close up ดูสถานที่สำคัญใกล้ๆ ก็สามารถคลิกดูได้เช่นกันค่ะ ต่อมานะคะถือเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยก็ว่าได้ค่ะกับ Special Feature ที่เหมาะสำหรับคอนโดนะคะที่มีฟีเจอร์พิเศษพิเศษค่ะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยคุณเซลล์นะคะอาจจะอธิบายคลาดเคลื่อนไปบ้างค่ะ ซึ่งถ้าเกิดเรามี Special Feature ตัวนี้แล้วเนี่ยจะทำให้เรานะคะเห็นภาพในแบบกราฟิก 3 มิติเข้าใจง่ายแล้วก็ดูดีแบบนี้นั่นเองค่ะ อย่างเช่นนะคะคอนโดนี้ค่ะเขามีน้ำสะอาดให้ดื่มฟรีได้นะคะ จากทุกๆห้องเลยค่ะ ซึ่งเราเนี่ยก็จะสามารถมองเห็นขบวนการต่างๆ เริ่มตั้งแต่การเก็บน้ำนะคะ ไหลลงมาเรื่อยๆ กระจายไปยังห้องในชั้นต่างๆ เราก็จะได้เห็นกระบวนการนะคะว่าผ่าน carbon filter หรือว่าตัวกรองทำความสะอาดน้ำนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วน้ำสะอาดๆเนี่ยก็จะถูกส่งต่อนะคะ ไปยังก๊อกพิเศษที่ติดตั้งเอาไว้ในแต่ละห้องของคุณนั่นเองค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะเรียกว่าบริเวณ closed sale area ค่ะ เอาไว้สำหรับสรุปข้อมูลทั้งหมดให้กับลูกค้าค่ะ ซึ่งเรานะคะสามารถดูรูปจากแกลเลอรี่ ดูหนังแอนิเมชันโครงการ รวมไปถึงดู layout ของห้องต่างๆ ก็ได้ค่ะ แถมยังสามารถเปรียบเทียบพื้นที่ของแต่ละห้องได้อีกด้วยนะคะทำให้ช่วยปิดการขายได้ง่าย แล้วก็เร็วขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ ถ้าคุณนะคะกำลังมองหาวิธีการขายคอนโดแบบใหม่ๆ ที่ดูทันสมัย แล้วช่วยให้คุณเนี่ยสามารถปิดการขายได้เร็วขึ้นแล้วก็ทาง DEC Media สามารถช่วยคุณได้ค่ะ
โอ้โห
<chuckles>
สวัสดีครับคุณลินนะครับวันนี้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เรามาตามหาคุณลินไกลกันถึงบ้านเลยโอเคขอบคุณมากครับ
เชิญค่ะ ไม่ ค่ะ
มันติดไม้ติดมือมาโยเยะนี่คือว่าคุณลินเนี่ย
<chuckles>
เป็นบ้านแสงอบอุ่นผมดูจากจำนวนรองเท้าแล้วนี่ต้องมีสมาชิกประมาณ20คนแน่ๆ
โอ้เป็น <chuckles> ไม่ใช่อะค่ะ ก็อยู่กันเฉพาะครอบครัวค่ะ
ครับ
ลูกก็4คนแล้ว
ลูกก็4คนแล้ว
ใช่ก็ครอบครัวตัวเอง6คน แล้วก็ป้าอีก1เป็น7
ไปอีกหนึ่ง7คุณลินแล้วก็แฟนคุณลินอยู่กันในบ้านหลังนี้นะครับวันนี้ผมมาตามหาคุณลินเนี่ยมาจาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
Facebook เลย
ค่ะ
เห็นแจ้งเรามาว่านะครับด้วยความที่ ลูก4คนนะครับแต่พื้นที่ไม่พอใช้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ต้องให้คุณลินพาเราเดินดูหน่อยละว่ามีอะไรที่อยากได้บ้างเชิญเลยครับ
ได้ได้ค่ะ เชิญค่ะ
เอาแล้วครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาถึงห้องครัวแล้วนะครับ
เชิญ
เล็กอย่างที่บอกจริงๆ
ใช่ค่ะเล็กมาก ลูกๆแบบเยอะมากมี4คนใช่ไหมคะก็เลยแบบมันไม่พออะค่ะเวลาจะทำกับข้าวหรืออะไรเด็กเกะกะกันหมดเลยก็เลยอยากจะเพิ่มเติมในส่วนของครัวข้างนอกอะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
อ๋อก็คือว่าห้องครัวตอนนี้ แสดงว่าตอนนี้ไม่ได้เกิดการทำอาหารเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วจะเป็นห้องครัวได้ยังไงใช่ไหม
ใช่
คื
<chuckles>
อมันเล็กมากจริงครับคุณผู้ชมคือว่าลองนึกภาพว่าตอนนี้ฟังก์ชันในครัวอาจจะต้องให้คุณดินเล่าให้ฟังหน่อยตอนนี้มีตู้เย็นมีซิงค์
ก็มีไมโครเวฟ
มีไมโครเวฟนะครับแต่ไม่มีลักษณะของเตาหรืออะไรเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะว่าพื้นที่ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
โอ้โหลำบากเลยทีเดียวคือคราวนี้พื้นที่ที่จะให้เราออกไปข้างนอกเนี่ยก็จะมีครัวแน่นอนอยู่แล้ว
ใช่
เพื่อให้ฟังก์ชันมันครบเนาะจะได้มีเตามีอะไรทำอาหารให้ลูกกินอันนี้ลงมือทำเองเลยหรือเปล่าครับ
ค่ะ ให้ป้าช่วยทำ <chuckles> พอดีว่า
ให้ป้าช่วยทำให้คุณป้าช่วยทำถามนิดนึงคืออาหารเนี่ยเป็นอาหารประเภทไหนครับอาหารเหนือไหมอาหารกลางหรือว่าอาหารใต้
เป็นอาหารไทยทั่วไปอาหารกลางอะไรเงี้ยค่ะจะเน้นอาหารกลาง
โอเคครับเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันดีกว่าครับเชิญคุณลินครับ
ได้ค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะ
ตอนนี้เรามาสู่ outdoor นะครับเจอพื้นหญ้าแล้วได้สัมผัสหญ้ากันแล้วครับตอนนี้ครับคนเมืองไม่ค่อยได้สัมผัสหญ้ากันเท่าไหร่นะครับพื้นที่ตรงนี้จะมีอะไรบ้างคือจะต่อเติมออกมาเป็นครัว
ใช่ค่ะตรงนี้อยากจะต่อเติมเป็นส่วนครัวที่มีเตาแก๊สมีอ่างล้างจานมีอะไร
ครับผม ครับ ครับผม
ที่ทำภายนอกได้สะดวกคือมีพื้นที่ในการทำกับข้าวเยอะมากขึ้น
โอเคสบายแล้วคราวนี้ก็มี
ค่ะ แล้วก็เลยต่อไปด้วยในส่วนของทำเป็นสวนที่นั่งเล่น
ทำเป็นสวนนะครับเดี๋ยวเราต้องเดินไปสัมผัสหญ้ากันหน่อย
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวขอหลบอันนี้เป็นบำบัดน้ำนะครับพอเดินเข้ามาถึงตรงนี้มองเข้าไป
บำบัดน้ำใช่ค่ะ
เราก็จะเจอกับห้องนั่งเล่น
ห้องทานข้าว โต๊ะกินข้าว
อ๋อเป็นห้องทานข้าวขอโทษครับก็คือเป็นโต๊ะทานข้าวนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
คือตอนนี้มันก็จะได้เป็นโต๊ะทานข้าวเนี่ยตรงนี้จะได้เป็นพื้นที่ในการเหมือน outdoor ที่เราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศกันได้
ใช่ในการนั่งเล่นค่ะ
สิ่งที่ต้องการต่อมานะครับตอนนี้เราคงพูดกันถึงสวนแล้วล่ะ
ค่ะ
สวนเนี่ยคุณลินอยากให้มีลักษณะอะไรครับมี hardscape แบบนั้นมีสิ่งก่อสร้างอะไรบ้างไหม
จริงๆไม่อยากให้มีการต่อเติมอะไรเลยแต่อยากจะให้เป็นในส่วนของ
อืม โครงสร้าง
ธรรมชาติโครงสร้างที่มันแบบ
อ๋อ
ง่ายๆเรียบง่ายอะค่ะมีหญ้าเล็กน้อยบ้าง
ครับ คือ แสดงว่าเด็กๆชอบสัมผัสหญ้าแน่นอน
ด้วยค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันมีสีเขียวๆมันรู้สึกแบบสดชื่นหน่อยเวลาเรานั่งเล่นเวลา
อ๋อ อือฮึแสดงว่าถ้าผมลองมองจากภาพเนี่ย คุณลินด้วยสวนที่อยากได้เนี่ยน่าจะเป็นแนว
ค่ะ
modern tropical นะครับ
ค่ะ
โอเคงั้นก็ฝากโจทย์ต่างๆเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
ให้รายการโชว์รูมด้วยครับขอบคุณคุณลินมากนะครับวันนี้
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ เดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกัน
กลับเข้าสู่ช่วง Your Home นะครับและสำหรับวันนี้นะครับขอต้อนรับคุณลินนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณลินครับ
เรียกได้ว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้เนี่ยนะครับมีภารกิจที่มาปรึกษากับเราเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงผู้หญิงนะครับนะฮะแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยจะไปคุยกันเนี่ยถามคุณลินนิดนึงครับว่าตอนนี้เป็นไงครับว่าที่บ้านเนี่ยอยู่มานานหรือยังครับที่บ้านหลังนี้
อืม
จริงๆเพิ่งย้ายมาอยู่อะค่ะไม่นานค่ะ
ครับ ฮะ
อืม
ตั้งแต่มีน้องๆทั้งหมด4คนแล้วหรือยังฮะเดี๋ยว
ใช่ค่ะ4คนแล้ว
พอสี่คนปั๊บต้องขยายตอนแรกอยู่เป็นคอนโดหรือว่าเป็นบ้าน
ก็เลยต้องย้ายมาอยู่หลังนี้เลย
ตอนแรกอยู่เป็นบ้านเนี่ยค่ะแต่
ทาวน์เฮาส์อะไรเงี้ย ครับ
ครับ
ว่าอยู่กับคุณพ่อตอนนี้คือ
อ๋อ
อืม
แยกครอบครัวออกมา
ครับผม
ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยเป็นแบบบ้านของตัวเองเลย
ใช่
บ้านเดี่ยวด้วยใช่ไหมฮะเหมาะกับน้องๆ
ใช่ค่ะ
ครับ
เป็นไงคะสี่คน
อืม
คือผู้หญิงบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเขาขอมีลูกแค่คนเดียวเพราะยิ่งแบบตอนนี้เนี่ยคือไม่งั้นเขาจะไม่ได้มีโอกาสได้ออกไปข้างนอกเลยคือ
ครับ
ใช่
อ่า
แบบว่าต้องอยู่บ้านดูแล
ค่ะ
ครับ
เด็กๆตลอดคุณลินคิดอย่างนั้นบ้างไหมครับ
จริงๆก็มีคิดบ้าง <laughs> แต่
อืมแอบคิดบ้าง
ค่ะใช่ค่ะแต่ว่าอยู่กับลูกก็มีความสุขไปอีกอย่างหนึ่งอะค่ะ
ครับ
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 ก็คือตอนนี้อาชีพก็คืออาชีพเป็นอาชีพเลี้ยงเนอร์เซอรี่เลยใช่ไหมฮะ
ก็
เหมือนเนอร์เซอรี่ย่อมๆอะค่ะ
<laughs> ก็ ของตัวเองไง
เนอร์เซอรี่ตัวเองก็คือลูกตัวเองก็เต็มบ้านแล้วนะฮะเพื่อนผมนี่น้องน้องให้พี่เลี้ยงเลี้ยง
คะ
ครับ
โตมานี่นอกจากภาษาอังกฤษนะครับเรียนอินเตอร์พูดพม่าก็ได้นะครับ
ครับ
ลาวก็ได้เขมรก็ได้คือมีโอ้โหเรียกว่าสุดอะ
ดีไงเปิด AEC ไงอืม
เออนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นผลพลอยได้ไปนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับตกลงว่าดีหรือไม่ดี
มันก็ดีครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าย้อนกลับมาได้ถ้าเป็นเรานะเราก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเราเด็กๆดีกว่านะเพราะว่ามันได้ความอบอุ่นมากกว่าใช่ไหม
อา อา
ใช่
ฮะ
ครับ
ค่ะ
ถามคุณลินดีกว่าว่าอะไรที่บอกว่าการเลี้ยงลูกเนี่ยผมเข้าใจว่ายากทุกขั้นตอนอะอะไรที่
ครับ
ค่ะ
เรารู้สึกว่าเหนื่อยที่สุดเลยเวลาต้องเลี้ยงดูเขาในวัยเนี้ย
จริงๆแล้ว คือเขาเป็นวัยที่ใกล้ๆกันดังนั้นเขาจะค่อนข้างทะเลาะกันบ่อย
ครับ
อืม
อืม
อ่า
คือมันเป็นจังหวะของวัยเขาพอดี
อืม
ครับ
ที่มาชนกัน
ใช่อันนี้เนี่ยมาพบรายการโชว์รูมบอกว่าโอ้โหครัวที่บ้านเนี่ยตอนนี้ต้องเริ่มขยับขยายและนอกจากครัวเล็กๆแล้วเนี่ยมีอื่นๆที่อยากได้เพิ่มเติมไหมครับที่ว่าอยากจะทำให้รายการโชว์รูมเนี่ยช่วยแก้ปัญหาให้
จริงๆในส่วนครัวด้วยแล้วก็อยากจะได้ส่วนสวนเพราะว่าเด็กๆเนี่ยค่อนข้างซนเวลาเขาอยู่ในบ้าน
อือฮึ ชอบเลยนะ ครับ
ก็จะรกไปหมดเลยก็จะเหนื่อยมากเลยเวลาเก็บของเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นี่ถ้าเกิดให้เขาวิ่งเล่นบ้างอะไรบ้างได้การออก
อืม
อืม
กำลังกายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่แหละครับ
อ๋อ
คืออยากได้สวน
ตัดกำลังก่อนเด็กจะได้นอนเป็นเวลานะฮะ
ใช่
ไม่จริงๆเขาบ
ครับ
<laughs> ใช่แล้ว
อกว่าเป็นการปลูกฝังให้เด็กใกล้ชิดธรรมชาติก็
ครับ
ใช
ใช่นะฮะ
ถือเป็นเรื่อ่งที่ดี
ถูก
ใช่ค่ะ
ใช
ยิ่งแบบ
่
เด็กไม่เคยสัมผัสพื้นดินนะบางคนอยู่แต่กับปูนเนี่ยนะฮะพอได้สัมผัสดินได้สัมผัสหญ้าจริงๆเป็นยังไงก้อนหินเป็นยังไงเนี่ย
เริ่มตั้งแต่เล็กๆนะ
ของคุณลินมาเนี่ยก็คือว่าโดยสรุปนะครับคุณผู้ชมครับคือโจทย์ก็คือว่าขยายครัว
มี ครัวครับ
นะครับต่อไปคือเรื่องของ
สวนใช่ไหมฮะ
สวน
มีสวนด้วยแล้วก็มีบริเวณให้เด็กๆเนี่ย
ครับ เนี่ยนะครับ
สามารถมีพัฒนาการของเด็กเนี่ยได้มีการเติบโตตามวัยด้วย
ทั้ง
ใช่ครับ
นะครับตรงนี้ก็เป็น3จุดใหญ่นะครับ เรามาเริ่มการออกแบบจาก layout plan ก่อนนะครับก็คือจากพื้นที่ครัวนะครับด้านหลังก็เป็นครัวหนักเลยเดี๋ยวเรียกว่าไทยคิทเช่นก็ได้นะครับต่อเนื่องมาก็จะเป็นพื้นที่สวนนะครับพื้นที่นั่งเล่นแล้วก็เป็นส่วนที่เราเรียกว่าเป็นกิจกรรมของเด็กๆก็เป็น activity zone นั่นเองนะครับ
ครับ อืม นี่นะครับ
ค่ะ
มาเริ่มจากพื้นที่ครัวนะครับก็จะเห็นว่าตู้เย็นเนี่ยอาจจะอยู่ผิดตำแหน่งสักนิดหนึ่งในมุมมองของผมนะครับ
อืม
ค่ะ
คือปรับตู้เย็นเดิมเนี่ยครับเข้าไปชิดทางมุมด้านในนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ทำเป็นลักษณะของชุดครัวนะครับที่ต่อเนื่องกันไปก็เป็นพวกซิงค์น้ำนั่นเอง
อื ม
ค่ะ
นะครับอยากเลือกซิงค์น้ำไว้ตรงหน้าต่างคือตำแหน่งเดิมของซิงค์น้ำเนี่ยดีแล้วนะครับนุ่นชอบเลยใช่ไหมและล้างจานแล้วก็มีแบบซิงค์น้ำอยู่ที่
ค่ะ ชอบ
แสงหน่อย
หน้าต่าง
คือนอกจากว่าเป็นการเพิ่มพื้นที่แสงในบ้านไม่ต้อง
นะ
ครับ
เปิดไฟช่วงกลางวันแล้วเนี่ยเคล็ดลับอย่างหนึ่งคือว่าจานแห้งเร็ว
อืม อืม
อืม
นี่เด็กล้างจานที่บ้านเนี่ยแล้วเออตากแดดเลยเนี่ยดี
ฆ่าเชื้อไปด้วย
ใช
ที่สุดเล่ยค่ะ
นะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะทำเป็นลักษณะของเหมือนกับที่เตรียมอาหารนะครับซึ่งจริงแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ไว้ทำอาหารง่ายๆได้ใช่ไหมฮะเช่นมีไมโครเวฟมีเครื่องทำกาแฟนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีพื้นที่ว่างสำหรับการจัดเตรียมแหมพูดถึงเรื่องครัวนะพี่นึกถึงอะไรสักอย่างแล้วเนี่ย
อะไรคะพี่ตุ้ม
ดูคนดีหลบตาพี่เนี่ย
เออส่งสายตาไปทางนี้อ่ะ
ไม่มีผมไม่มีพิรุธ
อันนี้เขาไม่เรียกว่าพิรุธใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ผมไม่เคยมีพิรุธอยู่แล้ว
ให้ไปทำกันบ้านนะให้ไปทำกัน
สบตาซิสบตาซิ
ไม่เอา
บ้านให้ไปทำกันบ้านไม่เคยได้เรื่องเลยทำไมอีคิวไม่ไปพูดเองล่ะทำไมต้องไปรบกวนมิสเตอร์โฮมเขา
ในเรื่องสิครับ อ้าวนะครับเราไปที่นี่เลยที่ Modern Form Home Decorative เนี่ยนะครับเขามี Mr. Home อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดผมมาพูดเองเนี่ยน้ำหนักมันไม่ถึงนะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะหาว่าเฮ้ยโม้ว่าเปล่าจริงๆผมรู้นะแต่ว่าให้
อื ม
อืม
Mr. Home พูดมันจะดีกว่านะครับอ่ะไปดูดีกว่าครับในช่วงนี้นะครับบ้านฮาเฮครับ
ครับ
บ้านฮาเฮ ตอนชุดอุปกรณ์จัดเก็บสำหรับตู้เข้ามุม
โดย Modern Form Home Decorative
ใครจะไปคิดล่ะคะว่าจะมีอุปกรณ์ดีๆที่สามารถทำให้พื้นที่มุมตู้ที่เราเคยมองข้ามและเป็นปัญหาเนี่ยเกิดการใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่า
เออ
ใช่แล้วล่ะครับน้องตั๊ก PK Magic Comfort จะช่วยให้สามารถใช้พื้นที่ภายในมุมตู้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับผม
ว่าไอชุดอุปกรณ์จัดเก็บเนี่ยมันรับน้ำหนักได้ขนาดไหนครับ
หมดห่วงไปได้เลยครับเพราะชุดอุปกรณ์รับน้ำหนักได้มากถึง 35 กิโลกรัมเลยล่ะครับ
จะมีอะไรดีกว่านี้อีกเนี่ยมุมตู้ใช้ประโยชน์ได้แถมตู้ยังร้องเพลงเพราะอีกต่างหาก
ตู้ร้องเพลงได้ไงครับไม่มีหรอก
ก็ตู้เหล็กไงคะ สาวบางโพนั่นโก้จริงๆสาวบางโพนั่นโก้จริงๆ
เฮ้ย
เขินไปเขาด้วย
โอ้
พี่ว่าน้องยืนสวยๆทำอาหารที่กินน่าจะ work กว่านะครับ
คนละตู้ครับคนละตู้ไม่ตู้ดิเลกครับแม่
อยากหาบ้างอ่ะ
ต่อดีกว่าครับมิสเตอร์โฮมครับ
สาวบางโพนั้นโก้จริงๆ
เฮ้ย โอ้โหนี่อีกคนนึง
ล้อเล่นครับผมความพิเศษอีกอย่างของ PK Magic Comfort ก็คือดีไซน์ที่สวยงามทันสมัยชุดตะแกรงทรงเหลี่ยมดีไซน์สวยมีขอบกันตกสีเงินด้านพื้นผิวถาดเคลือบด้วยสารกันลื่นจึงมั่นใจได้ถึงความปลอดภัยเลยว่าเมื่อดึงเปิดใช้งานภาชนะต่างๆจะไม่กระทบกันจนเกิดเสียงดังหรือตกหล่นลงมาแตกหักแน่นอนครับผม
โอ้โหได้ยินอย่างนี้เนี่ยอยากจะลองเปิดดูแล้วล่ะครับมิสเตอร์โฮม
เชิญเลยครับใช้งานง่ายสะดวกสบายเลยล่ะครับ
ได้เลยครับขอเปิดหมวกมิสเตอร์โฮมเล่นก่อนนะครับ
เฮ้ยนี่เปิดอันนี้
โอ้ยทำไมแกล้งกันอย่างนี้ล่ะครับ